สวัสดีพี่น้องที่รักทุกท่านนะคะ เรามาเริ่มต้นวันใหม่ของเราด้วยพระคำพระเจ้านะคะ วันนี้กาญจนาจะนำเสนอชายคนหนึ่งที่ ยกย่องตัวเองเป็นใหญ่ แล้วก็เขาคิดในใจว่าเขาสามารถที่จะตั้งตนเองเป็นกษัตริย์ได้ในฐานะที่เขาเป็นลูกของพระราชานะคะ และที่สำคัญคือขอให้เขามีพวก เขาก็จะสามารถทำอะไรก็ได้ตามใจของเขา และที่สำคัญชีวิตของเขานั้นละเลยพระคำของพระเจ้า แล้วก็ไม่มีวินัยอยู่ในทางของพระเจ้านะคะ เรามาดูชายคนนี้ด้วยกันดีกว่านะคะ เขาชื่อว่าอาโดนียา อาโดนียาเขาเป็นลูกคนหนึ่งของกษัตริย์ดาวิดเหมือนกันนะคะ เรื่องราวของเขาบันทึกไว้ในหนึ่งพงศ์กษัตริย์บทที่หนึ่งข้อที่ห้าถึงเจ็ด แล้วก็ข้อที่เก้าถึงสิบสี่นะคะ ขอเชิญฟังพระคำพระเจ้า ฝ่ายอาโดนียาโอรสของพระนางฮักกีตได้ยกตนเองขึ้นกล่าวว่าเราเองจะเป็นพระราชา และท่านได้เตรียมรถรบและพลม้ากับพลวิ่งนำหน้าห้าสิบคนไว้เพื่อตนเอง พระราชาพระราชบิดาของท่านก็ไม่เคยขัดใจท่านด้วยถามว่าทำไมเจ้ากระทำเช่นนี้เช่นนั้น ท่านเป็นชายงามด้วย ท่านเกิดมาถัดอับซาโลม ท่านได้ปรึกษากับโยอาบ บุตรนางเสรุยา และกับอาบียาธาปุโรหิต เขาทั้งสองก็ติดตามและช่วยเหลืออโดนียา แต่สาโดกปุโรหิตและเบนายา บุตรของเยโฮยาดา และนาธานผู้เผยพระวจนะชิเมอี และเรอี และพวกทแก้วทหารของดาวิดไม่ได้อยู่ฝ่ายอโดนียา อโดนียาได้ถวายแกะวัวและสัตว์อ้วนพีเป็นเครื่องบูชา ณโสเฮเลต ซึ่งอยู่ข้างๆเอนโรเกล และท่านได้เชิญพี่น้องทั้งสิ้นของท่านคือราชโอรสของพระราชา และประชาชนทั้งสิ้นแห่งยูดาห์ที่เป็นข้าราชการของพระราชา แต่ท่านไม่ได้เชิญนาธานผู้เผยพระวจนะ หรือเบนายา หรือพวกทแก้วทหาร หรือซาโลมอนอนุชาของท่าน แล้วนาธานก็ทูลพระนางบัตเชบาพระชนนีของซาโลมอนว่า ฝ่ายพระบาทไม่ทรงทราบหรือว่าอโดนียาโอรสของพระนางฮักกีตได้ทรงราชย์แล้ว และดาวิดเจ้านายของข้าพระบาทก็ไม่ได้ทรงทราบเรื่อง เพราะฉะนั้นขอข้าพระบาทถวายคำปรึกษา เพื่อฝ่าพระบาทจะได้ทรงช่วยชีวิตของฝ่าพระบาทและช่วย ชีวิตของซาโลมอนโอรสของฝ่าพระบาทไว้ ขอเสด็จเข้าเฝ้าพระราชาดาวิดทันทีและกล่าวทูลพระองค์ว่าพระราชาเจ้านายของหม่อมฉันฝ่าพระบาทได้ทรงปฏิญาณกับสาวใช้ของฝ่าพระบาทไว้ไม่ใช่หรือว่าซาโลมอนบุตรของเจ้าจะครองสมบัติต่อจากเราและจะนั่งบัลลังก์ของเราไม่ใช่หรือไฉนอาโดนียาจึงทรงครองเล่าเพคะดูเถิดขณะที่ฝ่าพระบาทกราบทูลพระราชาอยู่ข้าพระบาทจะตามเข้าไปเฝ้าและสนับสนุนพระสวนีของฝ่าพระบาท นะคะนี่คือเรื่องราว เบื้องต้นที่กฤษณานำเสนอในวันนี้นะคะหลังจากที่อับซาโลมนะคะ พี่ชายของอาโดนียาได้เสียชีวิตอาโดนียาก็กลายเป็นพี่ใหญ่ท่ามกลางลูกๆของดาวิดนะคะ มีประมาณหกคนที่เป็นลูกชายของดาวิดด้วยกันที่เกิดให้กับท่านที่เมืองเฮโบรนนะคะอับซาโลมเป็นคนที่สามและก็อาโดนียาเป็นคนที่สี่นะคะ แต่อาโดนียาเป็นเหมือนกับอับซาโลมที่ถูกบิดาเลี้ยงดูแบบตามใจจนเสียคนทำให้ไม่สามารถที่จะสืบทอดราชบัลลังก์ต่อไปได้นะคะเราเชื่อว่าโซโลมอนเนี่ยเติบโตภายใต้การอบรมดูแลสั่งสอนอย่างเข้มงวดมากเลยเพราะท่านสามารถชี้ให้เห็นถึงคุณค่าของการสั่งสอนด้วยความรัก จาก พระธรรม ของของหลายๆเล่มที่ท่านได้เขียนออกมานะคะดังนั้นท่านจึงถูกกำหนดให้เป็นผู้สืบทอดราชบัลลังก์ของกษัตริย์ตั้งแต่แรกเริ่มเลยนะคะในในพระคัมภีร์ได้กล่าวไว้นะคะว่าตอนที่ ซาโลมอนเกิดมาเนี่ยพระเจ้าได้ทรงรักซาโลมอนนะคะในสองซามูเอลบทที่สิบสองข้อที่ยี่สิบสี่ ดังนั้นการสืบทอดบัลลังก์นั้นถูกกำหนดไว้ตั้งแต่แรกดังที่พระเจ้าทรงเลือกสรรและก็ดังที่ดาวิดซึ่งเป็นบิดาได้กำหนดไว้กับภรรยาของเขานะคะแม้ว่าพี่ๆน้องๆของท่านจะทำตามใจชอบก็ตามแต่โซโลมอนเนี่ยต้องกลับเป็นคนที่อยู่ภายใต้กฎระเบียบวินัยที่เข้มงวดเดิมทีท่านก็คงจะอิจฉาพี่ๆน้องๆเนาะว่าทำไมพวกเขาสามารถทำตามใจตัวเองได้เนาะไม่เหมือนเราเลย ที่อาจจะมีมีบ้างที่แบบ เหมือนกับ ที่คริสเตียนเรานะคะที่เราอิจฉาคนที่ไม่รู้จักพระเจ้าบอกว่า พวกเขาสามารถที่จะปล่อยตัวปล่อยใจ ปล่อยเนื้อปล่อยตัวได้เนาะจะทำอะไรก็ได้ดื่มแอลกอฮอล์ก็ได้สูบบุหรี่ก็ได้แต่งตัวแบบ แซ่บๆก็ได้นะคะหรือแม้แต่พูดจาหยาบคายด่าใครก็ได้เหมือนกับ ก็คือรู้สึกยังไงก็ระบายออกไปอย่างนั้นนะคะแต่สำหรับเราซึ่งเป็นลูกของพระเจ้าแล้วเรากลับทำไม่ได้เลยมันเหมือนกับเราถูกจำกัดในอยู่ในขอบเขตบางขอบเขตที่พระเจ้าทรงกำหนดไว้นะคะ แต่รู้ไหมคะ ต่อมาเนี่ยซาโลมอนก็เริ่มเข้าใจว่าอโดนิยาที่ขาดการอบรมสั่งสอนเดท่านเนี่ยไม่มีวินัยในพระเจ้าก็ไม่สามารถที่จะรับตำแหน่งกษัตริย์ได้เลยจริงๆนะคะ ดังนั้นความเข้มงวดที่ดาวิดทรงมีต่อซาโลมอนนั้นจึงสำคัญมาก ดังนั้นเราทั้งหลายก็ได้รับการตักเตือนในบทเรียนนี้ด้วยเหมือนกันว่าไม่ว่าใครก็ตามที่ถูกเรียกให้รับแผ่นดินสวรรค์แผ่นดินของพระเจ้าทรงมอบให้กับพวกเราที่เป็นลูกของพระองค์เนี่ยเราจะต้องไม่ดูหมิ่นการอบรมสั่งสอนที่มาจากความรักของพระเจ้านะคะ คำพูดทุกๆคำที่ถูกบันทึกไว้ในพระคัมภีร์เป็นความรักของพระเจ้าที่มีต่อเรา มันเป็นการ ปกป้องคุ้มครองเพื่อเราจะไม่เดินไปสู่ความหายนะ ดังนั้นการที่เราจะจดจ่อหรือว่า ตั้งใจที่จะเรียนรู้พระคำของพระเจ้า ตั้งใจที่จะเชื่อฟังและติดตามพระเจ้า และเราก็ไม่ละเลยที่จะละสายตาจากพระเจ้าไปสู่สิ่งต่างๆที่โลกนี้กำลังดึงดูดเรานะคะดังนั้นการใกล้ชิดพระเจ้าหรือว่ารู้จักน้ำพระทัยของพระเจ้าเนี่ยจึงสำคัญมากในชีวิตของเราซึ่งเป็นคริสเตียนเนาะ ดังนั้นจากการที่อโดนิยานะคะ ตั้งแต่ต้นเลยที่เขาตั้งตนเองมาเป็นพระราชานั้นนะคะซาโลมอนก็ไม่ได้เอาความหลังจากที่ซาโลมอนนั้นได้รับการสถาปนาให้เป็นกษัตริย์อย่างเป็นทางการโดยการช่วยเหลือของผู้เผยพระวจนะนาธานนะคะแล้วก็รวมไปถึงปุโรหิตอีกหลายๆคนเนี่ย ก็สถาปนาด้วยความสำเร็จตรงนั้นนะคะหลังจากที่โซโลมอนได้เป็นกษัตริย์แล้วท่านก็ยังไว้ชีวิตพี่ชายของท่านก็คืออโดนิยาไว้แต่ได้ตักเตือนพี่ชายของเขาในข้อที่ห้าสิบสองบอกว่า โซโลมอนตรัสว่า แม้อโดนิยาสำแดงตัวไว้ว่าท่านจะเป็นคนดีผมสักเส้นเดียวของท่านก็จะไม่ตกลงยังพื้นดินแต่ถ้าเราพบความอธรรมในตัวท่านเราจะ นำความตายมาสู่ ชีวิตของท่านนะคะนี่เป็นการเตือนระหว่างซาโลมอนที่มีต่อพี่ชายของเขา และเรารู้ว่าจุดจบอันน่าเสียดายก็ก่อเกิดนะคะเมื่อความอธรรมของอาโดนิยาก็ก่อเกิดในชีวิตของท่านโดยท่านเนี่ยดันไปรัก นางสาวอาบิชากซึ่งเป็น คนที่ดูแลกษัตริย์ดาวิดนะคะ วิธีการของอโดนิยาก็จะเป็นวิธีการแบบฉบับของท่านนะคะท่านก็ไม่กล้าคุยกับโซโลมอนโดยตรงนะท่านก็ไปเข้าเฝ้าพระนางบัตเชบา อยู่ในบทที่สองข้อที่สิบเจ็ดถึงยี่สิบห้านะคะเพื่อเป็นให้เพื่อขอให้นางบัตเชบาเนี่ยเป็นตัวแทนท่านในการขอโซโลมอนอีกทีนึงบอกว่าขอยกนางสาวอาบิชากชาวชูเนมให้เป็นภรรยาของท่านได้ไหมแน่นอนว่าพระราชาโซโลมอนนั้นต้องโมโหเป็นอย่างมากเลยนะคะเพราะว่านางอบิชากเนี่ย เป็นหญิงที่ดูแลกษัตริย์ดาวิดยามที่ คุณพ่อเนี่ยชรามากนะคะและก็ดูแลจนพ่อของเขาตายไปนะคะดังนั้นแม้ว่าในพระคัมภีร์จะบันทึกว่ากษัตริย์ดาวิดไม่ได้ร่วมหลับกับนางอบิชากแต่นางก็จะมีเกียรติในฐานะที่เป็นภรรยาอีกคนหนึ่งที่คอยดูแลเอาใจใส่ กษัตริย์ดาวิดนะคะเหมือนในพระคัมภีร์เฉลยธรรมบัญญัติบทที่ยี่สิบสองข้อที่สามสิบนะคะพระคำของพระเจ้าได้ระบุไว้อย่างชัดเจนบอกว่าห้ามมิให้ผู้ชายคนใดเอาภรรยาของบิดามาเป็นภรรยาของตนและห้ามมิให้เปิดผ้าของนางผู้เป็นของ บิดาพระคัมภีร์ตรงนี้เป็นพระคำของพระเจ้าซึ่งเป็นบัญญัติมาถึงชนชาติอิสราเอลเมื่อซาโลมอนฟังแล้วก็โมโหนะคะทำให้ท่านเนี่ยมองเห็นความอธรรมหรือว่าความ ความไม่ดีหรือว่าจิตใจที่ไม่ดีของของอโดนียาก่อเกิดออกมาเป็นการกระทำนะโดยการเข้าเข้ามาพูดคุยแบบนี้ผ่านทางแม่แม่ของซาโลมอนเนี่ย กษัตริย์โซโลมอนซึ่งก่อนหน้านี้เคยเตือนแล้วนะคะแต่ก็ไม่ฟังใช่ไหมกษัตริย์โซโลมอนก็เลยบัญชาให้เบไนยานะคะไปประหารชีวิตอาโดนียาเสียดังนั้นอาโดนียาตัวของเขาก็ต้องตายในที่สุด เพียงแค่เพราะว่าเขานั้นไม่รักษาและก็ไม่ใส่ใจพระคำของพระเจ้า พี่น้องคะนี่คือสิ่งที่เกิดขึ้นในชีวิตของอาโดนียา หลายๆครั้งเราเราเราก็เป็นแบบนี้เราเราละเลยพระคำของพระเจ้า เรารู้อยู่นะแต่เราก็คิดว่าไม่เป็นไรไม่เป็นไรพระเจ้าก็คงจะไม่ไม่ไม่ทำโทษเราหนักขนาดนั้นนะคะด้วยความชะล่าใจของเราแล้วเราก็ทำผิดแล้วก็ทำบาปต่อสู้พระเจ้าแล้วก็ไม่เพียงแค่นี้พระเจ้าเตือนแล้วแล้วเราก็ยังไม่ฟังอีกนะคะและการตีสอนของพระเจ้าก็เลยรุนแรงมากขึ้น เช่นเดียวกับอาโดนียาที่ไม่ใส่ใจพระคำของพระเจ้านะคะไม่ใส่ใจคำเตือนของน้องชายของเขาคือโซโลมอนเตือนแล้วแต่เขาก็ไม่ฟังนะคะยังปล่อยตัวปล่อยใจทำตามใจตัวเองอยู่นะคะดังนั้นสุดท้ายจุดจบของเขาก็คือความตาย แต่ก่อนที่เราจะไปถึงจุดนั้นวันนี้เรายังมีโอกาสที่จะใคร่ครวญชีวิตพี่น้องวันนี้เราคิดดูซิเรามีอะไร ที่เรามีความคิดนะค่านิยมของเรายังไม่อยู่ในทางของพระเจ้าให้เราเปลี่ยนแปลงชีวิตของเราเข้าใกล้ชิดพระเจ้านะพี่น้องคนไหนที่ไม่ได้ อ่านพระคำพระเจ้าหรือว่าไม่ใส่ใจพระคำพระเจ้าไม่มาเรียนรู้พระคำของพระเจ้าว่าจะเป็นผ่านกลุ่มเซลล์กลุ่มสตรีหรือแม้แต่การประชุมอธิษฐานของเราเนี่ยขอให้พี่น้องที่จะเข้ามานะคะเริ่มต้นจากเดือนละครั้งก็ดีก็ยังดีกว่าไม่เข้ามาเรียนเลยนะคะขอพระเจ้าที่ทรงโปรดช่วยเหลือเราจริงๆเนาะเรื่องนี้สำคัญมากเลยนะคะนี่เป็นคำ ตักเตือนในวันนี้ที่มาถึงพวกเราทุกๆคนที่รักพระเจ้านะคะขอให้เราที่จะ คิดถึงพระคำของพระเจ้าแล้วคิดถึงพระเจ้ามากๆนะคะเพราะว่านั่นคือความรักของพระเจ้าที่มีต่อเราเนาะพระเจ้าต้องการที่จะอวยพรไม่ต้องการที่จะทำลายชีวิตของเรานะคะให้เราอธิษฐานด้วยกัน พระเจ้าเราทั้งหลายขอบคุณพระองค์เราขอบคุณพระเจ้าสำหรับชีวิตของอโดนียาที่เป็นแบบอย่างในทางที่ไม่ดีแต่ให้เราที่จะเรียนรู้ที่จะไม่ทำตามแต่ใส่ใจแล้วก็ไม่ละเลยพระคำของพระเจ้าให้เราที่จะติดตามพระเจ้าโดยที่ระมัดระวังย่างเท้าของเราความคิดของเราคำพูดของเราจิตใจของเราที่จะอยู่ในขอบเขตของพระคำของพระเจ้าขอพระองค์ที่ทรงโปรดตักเตือนเราเวลาที่เราทำผิดด้วยพระวิญญาณบริสุทธิ์ของพระองค์ที่สถิตอยู่ข้างในเราเพื่อเราจะไม่ห่างเหินไปจากพระพรของพระองค์จริงๆได้โปรดนำพี่น้องเหล่านั้นที่ยังไม่ได้ใกล้ชิดกับพระเจ้ามาหาพระเจ้าด้วยเพราะว่าพระเจ้าต้องการที่จะเจอหน้าพวกเขาเราทั้งหลายขอมอบตลอดทั้งวันนี้ของพี่น้องรวมถึงน้องๆทุกคนเด็กๆทุกคนที่อยู่ที่บ้านที่จะใช้เวลาให้เป็นประโยชน์อย่างสูงสุดอธิษฐานทูลขอในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้าอาเมนขอพระเจ้าอวยพรทุกคนนะคะสวัสดีค่ะ